It's the heart on your sleeve, never making me wonder. It's the bone that we tie up and over and under. You're the sun and the rain, and my grass is always green. With a kiss on my cheek, always letting me know I'm the birds and the bees, I'm the apple in your eye. I know that you know that I know you're all I need. And just when I thought it couldn't get any better, there you go and do it all again. Hope this feeling never ends. 'Cause you, ooh, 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 ooh.
สนับสนุนโดย Hiruscar สถิติของการลดเลือน โอ้ยเสร็จแล้ว เรียบร้อยพร้อมไปปาร์ตี้ต่อแล้วกลับบ้าน เฮ้ย ฝนจะตกปะเนี่ย ฟ้าเข้ามากเลยอะ ทำไมอะฉันจะไปปาร์ตี้ต่อด้วยอะ โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะแอนนี่สาระแซ่จิ๋วค่ะพบกับแอนนี่เช่นเคยนะคะในรายการเรื่องสวยๆของสาวๆค่ะ อ้าว วันนี้ค่ะเพื่อนๆคือแบบปัญหาใหญ่มากเลยอะคือเพื่อนๆลองคิดดูนะคะ หน้าของเราและผมของเราที่สวยเรอค่าขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงฤดูฝน เราเลิกงานปุ๊บฝนตกปั๊บโอ้ยเป็นฤดูที่ไม่โอเคแล้วก็แบบถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆมันเซ็งมากเลยนะคะ งั้นเราเข้าสู่ประเด็นหลักของเราดีกว่าค่ะวันนี้นะคะจะถามสาวๆว่าอะไรที่สาวๆกลัวที่สุดเมื่อฝนตก คำถาม อะไรคือสิ่งที่สาวๆกลัวมากที่สุดเมื่อฝนตก
กลัวผมเปียกค่ะ เพราะว่า คนบอกว่าผมเปียกแล้วเดี๋ยวจะเป็นหวัด
Okay.
ของพี่คงกลัวหน้าเละอะค่ะถ้ามันตกหนักมากกลัวมัสคาร่าเลอะกลัวผมเสียทรงกลัวชุดไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยกลัวหมดทุกสิ่งอย่างก็คงต้องรีบหากระดาษทิชชู่หรืออะไรมามาเช็ดมาซับออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัว เมคอัพเลอะ กลัวเปียก
ใช่ค่ะเพราะส่วนใหญ่บางทีเราทาทาแป้งอะไรมาอย่างเงี้ยเวลาเจอละอองฝนอย่างเงี้ยถ้าแป้งมันลงมาไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราด่างแล้วมันก็จะดูไม่ดี ค่ะถ้าเฉพาะหน้าจริงๆก็คงต้องหาพกมาผ้าเช็ดหน้าหรือกระดาษอะไรเงี้ยค่ะมาซับเบื้องต้นไปก่อนหรือไม่ก็หาที่มันเป็นเหมือนกับ cleansing ที่เช็ดทำความสะอาดไปในตัวได้เลยจะดีกว่า
สิ่งแรกนะคะที่สาวๆทุกคนกังวลก็คือในเรื่องของของเสื้อผ้าที่จะเปียก ประเด็นที่สองคือผมและใบหน้านะคะ ที่อาจจะทำให้เสียบุคลิกอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่กังวล ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นปัจจัยหลักเหมือนกันถ้าเกิดว่าเกิดในช่วงหน้าฝนแล้วมีมีเกิดได้สาวๆได้ออกไปเจอแล้วเจอฝนนะคะ อ่าวิธีแก้ไขก็คือพกร่มนะคะร่มขนาดเล็กหรือร่มเก๋ๆติดกระเป๋าไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ประสบปัญหากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเมื่อเวลาฝนตกอะไรเงี้ย
สิ่งที่กังวลมากที่สุดก็น่าจะเป็นผมอะค่ะ เพราะว่าเป็นคนผม ผมต้องม้วนตลอดเวลา พอม้วนตลอดเวลาเจอผมปุ๊บแล้วแฟบอะแต่สิ่งที่จะเตรียมพร้อมเลยก็คือในรถจะมีที่ม้วนผมไว้ด้วย มีไดร์มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะน่ากลัว
ตัวอายไลเนอร์เยิ้ม เป็น กลัวตาดำเป็นหมีแพนด้า ก็ปกติก็ก็จะระวังอะ ก็คือว่าคือกลัวกลัวเลอะเราก็จะวางมากที่สุด ใช่เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะตกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ที่กลัวนะคะอย่าง อย่างที่สำคัญเลยน่าจะเป็นใบหน้าค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่หน้ามันง่าย แล้วก็ถ้าเจอฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโดนชำระชำระออกไปชำระล้างออกไป เพราะฉะนั้น ถ้าป้องกันเนี่ยอย่างแรกเลยคือเตรียมเครื่องสำอางไปด้วย ตลอดนะคะ แล้วก็พกร่ม แค่นั้นเองแล้วก็อย่างหลักๆก็คืออาจจะมีกระดาษซับมันซับหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Okay.
ก็กระเป๋าอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระเป๋า ก็เอากอดเอาไว้กับตัวค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นผมอะผมเปียก ถ้าผมเปียกแล้วเหรอเข้าร้านง่ายสุด
เอาละค่ะ เราก็ไปถามสาวๆออฟฟิศกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยกลัวอะไรมากที่สุดเมื่อฝนตก งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วผลสรุปจากคำถามที่ว่าอะไรคือสิ่งที่สาวๆกลัวมากที่สุดเมื่อฝนตก ใช่แล้วล่ะค่ะ อันดับที่หนึ่งสาวๆเนี่ยกลัวเมคอัพที่โบะมานั้น เละ อันดับที่สอง สาวๆกลัวผมที่เซ็ตมานั้น เปียก และอันดับที่สามกลัวเสื้อผ้า กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งหลาย เปียก เพื่อนๆคะ เมื่อถึงฤดูฝนของเรามาถึงนะคะ ก็แหมเป็นฤดูที่น่ากลัวมากเลย เพราะว่ามันทั้งชื้น เฉอะแฉะ แล้วมันก็เป็นตัวการหลักเลยนะคะ ที่ทำให้สาวๆหลายคนนะหมดสวยกันในฤดูนี้ ทั้งเมคอัพที่โปะมา เละแน่ๆเลย ไหนจะผมเราอีก เละแน่ๆเลย แต่วันนี้ค่ะ มีวิธีป้องกันให้สาวๆหน้าไม่เละกันด้วย เพราะว่าวันนี้นะคะแอนนี่เนี่ยจะมาแนะนำเครื่องสำอางที่มันกันน้ำกัน รับรองเวลาไปไหนเนี่ยหน้าก็ยังปิ๊งอยู่ แต่ตรงอื่น ช่างมันละกัน ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือ รองพื้นไง สาวๆควรเลือกใช้รองพื้นที่มันเป็นชนิดครีมนะ แต่กินไม่ได้นะ เพราะว่าในรองพื้นชนิดที่ครีมเนี่ยมันมีน้ำมันผสมอยู่ ฉะนั้นนะไม่ว่าจะโดนน้ำโดนอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่หลุดแน่นอน ตามมาด้วยอายแชโดว์กันบ้างนะ สาวๆ ก็ควรเลือกอายแชโดว์ที่เป็นชนิดครีมเหมือนกัน รับรองว่าจะโดนน้ำยังไงดวงตา ก็ไม่ขาดสีสันแน่นอนเลยอะ ต่อมาก็คือมาสคาร่าและก็อายไลเนอร์นั่นเอง จะเป็นหมีแพนด้า หรือว่าดูนอนไม่พอหรือเปล่าก็ตรงนี้แหละค่ะสาวๆสาวๆนะควรเลือกที่เป็นชนิดแบบว่า waterproof นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะกันน้ำได้ดีเลยล่ะค่ะ สุดท้ายนะ สิ่งนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นคือ blush on นั่นเอง สาวๆ ก็ควรเลือกใช้แบบครีมเช่นเดียวกันกับรองพื้นแล้วก็อายแชโดว์ด้วยนะคะ ซึ่งการใช้ blush on แบบครีม ก็จะทำให้แก้มของสาวๆ เนี่ย มีสีสันติดทนนานตลอดทั้งวันอีกด้วย บ้าจริง ดูเป็นเด็กมีมะเขือเทศอยู่ที่แก้มตลอดทั้งวันน่ะฉันว่าโอเคนะ ดูเหมือนเพิ่งเกิดเนี่ย ดูดี เชื่อฉันสิ บาย แล้ววันนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็คงจะมีเคล็ดลับนะคะ แล้วก็วิธีเลือกเครื่องสำอางที่ทำให้เพื่อนเนี่ยสวยไม่หวั่นต่อน้ำใดทั้งสิ้น โอเคค่ะวันนี้นะคะแอนนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับรายการเรื่องสวยๆของสาวๆนะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ฝากเพื่อนๆเนี่ยสับตะไคร้ subscribe นะคะ ในการติดตามช่องทางทาง YouTube Channel ของเรานะคะ นั่นคือ Hiruscar Thailand สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสบู่
She's so lovely, she's so lovely, she's so lovely, well, she's so lovely, she's so lovely.